สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหม
สวัสดีครับพี่แอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์กระฉับกระเฉงดีเหลือเกินนะวันนี้มีเรื่องดีๆมาทอล์กสิกนิกาจะเซ
ครับ <laughs> แล้วเสน่ห์ก็จะทอล์ก
ค่ะ
เรามีเรื่องเซเรื่องทอล์กกัน
โอ้คนฟังกันตามรายการเราวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้
อ่า
บอกว่าไม่รู้จะเชื่อใครดี
อ่า
ระหว่างสื่อโซเชียลกับ <laughs> ที่เราพูดเนี่ย
คือแต่เราไม่ได้พูดเพื่อสร้างความวุ่นวายนะ
ฮะ
แต่ก็เราพูดเพื่อเรามีมุมอะไรต่างๆนะ
เป็นเพื่อนคู่คิด
อ่า
หรืออย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางทางอารมณ์หน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทีท่านคุยกับใครไม่ได้ในความเห็นที่แตกต่างกันเวทีตรงนี้ท่านฟังเราได้แล้วท่านอยากจะพูดอะไรกับเราคอมเมนต์ไง
ครับ อืม อ่า อ่าได้เลยใช่เลย
ใช่ไหมเราเปิดโอกาสค่ะเราเปิดโอกาสที่ เอ็ม วี ที วี
อ่าหรือ
ที่ท่านโหลดเข้าไปในแอป เอ็ม วีทีวี
หรือแม้กระทั่งเพจของเราก็มี
อ่าฮะ
เรามีเพจทาง Facebook เนี่ยนะเพจของเราก็คือกรรณิกาเซย์เสน่ห์ทอล์ก
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาคลิปของเราเนี่ยเข้าไปแปะไว้หลังจากที่ออกอากาศทาง เอ็มวี
ใช่
ที วี แล้วเนี่ยนะ
ดูย้อนหลังก็ได้
อ่าดูย้อนหลังก็ได้แล้วท่านอยากจะฟังอะไรอย่างไรก็เขียน
จำแก๊กของเราก็ได้
เขียนไว้ในนั้น
คอมเมนต์มาแล้วก็ตอบนะไม่ใช่ไม่ตอบตอบนะคะตอบอ่านค่ะ
เออ เออ
อ่านแล้วก็จะมีคนคิดเหมือนเราคิดต่างกันเราให้กำลังใจเราไม่ชอบเรามาเหอะ
เออเราได้คุยกันได้คุยกัน
มาเหอะมาเหอะ เออได้มีเพื่อน
อ่า
ที่ระบายอารมณ์หรือมีพื้นที่ที่ท่านได้ระบายอะไรอะไรออกมาบ้างเนาะจะได้ไม่ต้องอึดอัดนะ
เออ เออ
โอ้อาจารย์
ฮะ
วันนี้พี่นึกขึ้นมาได้ท่าน กาปฏิทินทุกวันเราจะรู้เลยวันนี้เออย้อนไปประมาณสิบกว่าปีได้ไหมนายวันวัน
สิบเก้าปี
นายวันวัน
ปีนี้มันสองศูนย์สองศูนย์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันๆไง
ค่ะวันวัน
สองศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะเอ้ยโทษทีสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะก็คือเกิดเมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว นะฮะสองศูนย์นะ
สิบเก้าปีที่แล้ว
สิบเก้าปีที่แล้วใช่
เหรอคะ
ถูกต้องสิบเก้าปีที่แล้วสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เรายังจดจำกันได้แม่น
เพราะตอนนั้นมันเพิ่งเฉลิมฉลองกันเอ่อสองศูนย์สองพันกันผ่านไป
ใช่ใช่ใช่แล้ววันนี้เนี่ยที่เราออกอากาศนี่วันที่สิบเอ็ดกันยายนพอดี
เออมันตรงกันไง
ที่เขาเรียกเดือนกันยายนเขาเรียกนายก็คือเก้าหนึ่งเก้า
นาย นายนะคะเดือนเก้า
แล้วหนึ่งหนึ่งก็คือเกิดวันที่สิบเอ็ดกันยายน
สิบเอ็ดกันยา
แล้วสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ปีสองพันหนึ่ง
อ่า
ปีสองพันหนึ่งนี่ผ่านมาสิบเก้าปีแล้วเนี่ย
เออ
ความรู้สึกนะ
เออ
ของคนที่ได้ดูเหตุการณ์หรือข่าววันนั้นนะคะออกเป็นข่าวด่วนหมดเลยนะคะตกใจกันมากนึกว่าถ่ายหนังนึกว่าอะไรคือกำลังงง
อืม อืม เออ
กับภาพเหตุการณ์ตึกแรกเนี่ยถูกเครื่องบินผ่าเข้าไป
เดี๋ยวเราดูคลิปไปด้วยกันเลย
อ่าดีอธิบายในคลิป
นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะเขาพูดถึงเนี่ยเมื่อก่อนนี่เรดาร์เนี่ย
ในคอกปิด
Cannot find enthusiasm
นะเนี่ยเครื่องบินเห็นไหมฮะ เออ
นี่เขายังคุยกันในเครื่องบิน
คือมันเป็นเสียงตอบโต้กันคือไอ้เครื่องบินลำแรกไม่มีใครคาดคิดอะไรเลยนะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะปรากฏว่าในเครื่องบินมันก็มีการบันทึกเสียงไว้ได้ด้วยนะนะฮะ
กล่องดำ
มีเสียงผู้โดยสารทั้งหลายที่ที่ออกมาเนี่ยนะฮะเนี่ยดูที่ภาพเรดาร์จะจับออกไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออก็คนก็ตกใจ นะฮะดูนี่นะ ก็มีการสอบถามว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเนี่ยเสียงตอบรับบ้างเรียกกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เรียกกันใหญ่แล้ว ตอนนี้มันเหตุการณ์ผ่านไปแล้วนี่ไงคะ
เนี่ยนะ
เครื่องบินวิ่งเข้าไปในตึก
อันนี้คือตึกแรก
เรียกเขาเรียกตึกแฝดนะ
อ่า
World Trade นะ
อันนี้เป็นตึกเหนือ
ค่ะ
นะฮะโดนก่อนเลย
เป็นตึกคู่กันเป็นสัญลักษณ์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
World Trade ของอเมริกานะคะ
อ่านี่นี่ทะลุไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ
ผ่านไปเนี่ยกำลังเป็นข่าวออกทั่วโลกเลย ในอีกสิบนาทีต่อมา
เออ
ตึกที่สองแบบเดียวกันอีก
แบบเดียวกันเลยนะครับแล้วปรากฏว่าคราวนี้มาเข้าทางตึกใต้ นะแล้วคนที่ตกใจกันมากเพราะว่าตึกไอ้ครั้งที่สองเนี่ยเขาจับจับจ้องแล้วอะทีนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ เขามองเขากำลังทำข่าวตึกแรกอยู่
เออใช่ไหมฮะแล้วปรากฏว่าโอ้โหคราวนี้ซัดตุ้มเข้ามาที่ตึกที่สองพอดีเลยเนี่ยนะคนกำลังโอ้โหตกใจเห็นไหมเนี่ยนี่มองเห็นกับตาเลยทีนี้
ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ
ซิปเข้าไปเลยเนี่ยนะ
กลางตึกเลยนะคะ
โอ้โห
ไม่เหลือเลยสักคน
ถูกไหมฮะ
นี่คือตึกแฝดที่เรียกว่า World Trade Center ของอเมริกา
เออถูกไหมแล้วตอนนั้นคนปั่นป่วนกันไปหมดถูกไหมครับ
ดีว่าตอนเช้าตรู่นะคนยังมาทำงานน้อย
ใช่ อ่า
เพราะตึกนั้นเป็นตึกออฟฟิศ
แต่แต่แต่ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ
อืม
สุดท้ายไปทางนี้สูญเสียไปเกือบ สามพัน คนนะนะ
เกือบ สามพัน คนในเครื่องบินสองลำเนี่ยก็สามร้อยกว่า
อ่าใช่ไหมฮะ
สามร้อยกว่าค่ะ
รวมรวมทั้งอะไรเจ้าหน้าที่ทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในตึก
แต่คนที่ตึกเนี่ยนะที่ตรงนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น World Trade Center นี่คือศูนย์การทางด้านการเงิน
ใช่ ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆอะไรที่มันเป็นบริษัททางด้านเกี่ยวกับเรื่องการเงินชั้นนำจะต้องอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ถูกไหมฮะเนี่ยเราสังเกตดูไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยพูดถึงเนี่ยระยะทาง แล้วบางคนอยู่ในเครื่องบิน
ใช่แล้วก็
ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าโดนไฮแจ็คโดนยึดเครื่องบินมาเนี่ยนะ
ฮะ ใช่ใช่
ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยเนี่ยบอกลาไปเลยอ่ะพูดง่าย
บอกลาพูดพูดโทรศัพท์สั่งลากันแล้วบางคนยังเก็บเสียงโทรศัพท์ที่พูดสั่งลากันไว้
ใช่ไหมฮะ โอ้
แล้วก็เวลาเขาเอาย้อนอดีตย้อนข่าวกันเนี่ยนะคะของแต่ละประเทศเนี่ยนะเขาก็จะเอามาเตือนความทรงจำกันในวันนี้ค่ะ
โอ้ เออ
วันที่ สิบเอ็ดเดือนเก้าเนี่ยทั่วโลกจะทำข่าวนี้กันแทบทั้งนั้นเราก็ทันสมัยทันการเหมือนกันเราก็นำภาพเหล่านี้และเหตุการณ์เอามาเล่าย้อนให้ฟัง
สิบเอ็ดกันยาเออ เออ อืม เออ เนี่ย
เพราะบางท่านยังไม่เกิดบางท่านเกิดมาแล้วยังเล็กๆอยู่บางท่านที่อายุสี่สิบกว่าไปแล้วเนี่ยถึงจะ
โอ้โห เออ ใช่
ถึงจะพอทราบเรื่องนี้ Goodbye
เนี่ยลาลากูดบายเดี๋ยวไหมมีปันลาด้วยนะลาแล้วลูกนะลาแล้วคือแบบโอ้โหมันแบบ
ลาแล้ว อืม ฉันรักคุณนะฉันยังรักคุณอยู่นะอะไรเงี้ย
โอ้สะเทือนใจมากนะครับคืองวดนั้นเนี่ยนะครับมีสี่ flight ด้วยกันที่โดนยึดนะฮะ flight แรกก็คือยิงเข้าไปอันแรกเลยตึกแรกตอนเหนือ
อืม ตึกยะตึกแรกค่ะ
flight สองอันที่สองก็คือ
ตึกใต้
ตึกตึกใต้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อันที่สามนี่เข้าไปซัดที่เพนตากอน
เพนตากอนที่เป็นตึกเพนตากอนแปดเอ่อห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม
เขาห้าเหลี่ยมไงเพนตาห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมนะคะเพนตา
ของกระทรวงกลาโหมของอเมริกาแต่ว่าตัวไอ้ไอ้สองตึกแรกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพนตากอน ของสหรัฐค่ะ
World Trade เนี่ยอยู่ที่นิวยอร์ก
ทะลุ ค่ะทะลุ
ส่วนเพนตากอนเนี่ยอยู่ที่วอชิงตันดีซี
ไม่ถึงกระโดนหมด
อ่า
พอรู้ทันละเตรียมระวังกันหมดละ
ใช่ใช่ใช่พยายามระมัดระวังนะนะเออ
ที่เพนตากอนแล้วเที่ยวที่สี่
เที่ยวที่สี่ปรากฏว่ามันไปตอนแรกตั้งใจจะไปถล่มทำเนียบขาว White House หรือว่าที่รัฐสภาเลย Parliament เลยนะฮะ
เฮ้อ เฮ้อ ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันเกิดการต่อสู้กัน
ข่าวรั่วเออ
เกิดการต่อสู้กันระหว่างผู้โดยสารที่อยู่ในนั้นกับทางนักบิน
ฮะ
แล้วสุดท้ายไอ้คนที่มัน hijack มาตัดสินใจบังคับเอาเอาเครื่องบินตกไปเลย
เครื่องบินก็บังคับไม่ได้ เออ
บินเครื่องบินตกไปเลยสู้กันจนกระทั่งเครื่องบินคือตายยกลำไปเลย
ใช่ ตายยกลังแล้วก็ไม่ได้ทำลายทำเนียบขาว
อ่าไม่ได้สูญเสีย
สี่เที่ยวบินด้วยกันนะคะที่วางแผนกันมาอย่างเป็นความลับที่สุด
โอ้โหเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแล้วดูเนี่ยดูภาพถล่มตึกถล่มนี่มันเป็นอะไรที่
นี่นะคะ
โอ้โหมันแบบว้าย คือเราไม่นึกเลย
แล้ววินาทีนั้นเนี่ยจะไม่มีใครรู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังวิ่งเข้าสู่ความตายในอีกวินาทีนั้นไม่มีใครรู้หรอกเพราะมันเร็วมาก
ใช่ไหมฮะ เออ
เราดูแล้วเรายังตกใจเลยในขณะที่กำลังนั่งประชุมกันทุ่มกว่าๆมั้งในเมืองไทยประมาณทุ่มสองทุ่ม
อืม พี่แอร์ประชุมกับทีมภาษอนนี่ใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะนั่งอยู่ห้องประชุมแล้วก็มีทีวีดูก็ปิดเสียงอยู่เอ๊ะเอ๊ะอะไรนึกว่าหนังตูมเข้าไปกลางตึก
อ๋อ เออ
เครื่องบินวิ่งไม่ยั้งเลยนะคะไม่เบรก
โอ
<laughs> เข้าไปก้ลางตึกทีก็เปิดเสียงพอเปิดเสียงปั๊บเขาก็ report ออกมาแล้วว่าเป็นเป็นข่าวด่วนว่าเกิด
โอ้ เออเป็น breaking news ตอนนั้นนะนะ
เป็น hijack เครื่องบินแล้วก็
เออ
ถล่มที่ตึก World Trade
อืม
แป๊บเดียวกำลังรายงานกำลังตกตะลึงอะไรกันอยู่ตึกที่สองเปรี้ยงมาอีกเสียงผู้สื่อข่าวนี่สั่นเลย
โอ้โห
มันเป็นภาพที่สะเทือนใจแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังตราตรึงอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้
ผม ผมอยู่
สิบเก้าปีผ่านไป
ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นอยู่ที่โตเกียว
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไป training ไปสอนหนังสืออยู่ที่บริษัทนะนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงค่ำแล้วล่ะสามทุ่มสี่ทุ่มแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับประมาณเนี้ยก็ผมก็เข้าอยู่ในห้องแล้วอะเตรียมอาบน้ำจะนอนก็เปิดทีวีไว้ตามธรรมเนียมเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเปิด ซี เอ็น เอ็น ไว้เนี่ยนะเพราะว่า
แล้วเปิดเสียง
เออเราได้ยินเอ๊ะแต่ว่ามองมองไปที่ภาพเอ๊ะมันอะไรเหมือนกับที่ว่าถ่ายหนังจริงเนาะ
เหมือนถ่ายหนังนะ
เออมันระเบิดเอ้ยงงยืนงงอยู่สักพักนะ แต่พอลำที่สองได้เห็นคาตาเลยนะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็กำลังรายงานอยู่แล้วก็เสียงเขาตกใจเลยนะเหมือนว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วกำลังเกิดขึ้น
โอ้โห เออ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเราไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้ตอนนั้นนี่ผมต้องติดอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นอาทิตย์นะฮะ
อืม เพราะ
เพราะว่าที่ผมทำงานอยู่บริษัทอเมริกันไงฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยห้ามห้ามห้ามคนเดินทางฮะ
เช็ค เออเช็คหมดเลยเพื่อความปลอดภัยเป็น security check เลยนะ
แบนให้หยุดการเดินทางไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วที่สำคัญคือเราใส่เครื่องหมายไว้ว่าเป็นบริษัทอเมริกันไม่ได้เลยตอนนั้น
โอ้โหตายละตายตายตาย
กลัวมาก เครื่องอะไรต่างๆที่ใส่โลโก้ของเรานี่เอาออกหมดเลยฮะ
อืมและที่สำคัญคือทุกวันนี้ผ่านไปจะยี่สิบปีแล้วเนี่ยทุกคนยังไปไว้อาลัย
ใช่
ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า
เขาเรียก ground zero
Ground Zero พื้นที่ที่ไม่มีอะไรอีกต่อไป
เออ เออ
ตอนแรกจะมีการสร้างศูนย์การค้าจะมีสร้างอนุสาวรีย์อะไรต่ออะไร
ใช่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  ใช่
ประชาชนเขาบอกไม่ต้องการขอให้เป็น Ground Zero อยู่อย่างนี้แล้วเขาก็จะมาทำ
ใช่ใช่
ไว้อาลัยกันทุกปีวางดอกไม้จุดเทียนอะไรต่ออะไรเป็นสัญลักษณ์แห่งความสูญเสียร่วมกันของคนทั้งโลกเพราะไม่ใช่มีแต่คนอเมริกันมีคนไทยด้วย
อืม อืม ใช่
แล้วก็มีโอ้โหอีกหลายชาติมากที่เสียชีวิตเป็นประมาณ สามพัน กว่าคนเนาะ
อืม
นี่วันนี้อีกแล้ว
ผมก็ได้ไปที่เกาสีโลเมื่อสักสี่ปีที่แล้ว
นายวันวัน อ๋อค่ะ
ไปยืนไว้อะไรอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
อืม
แต่เราพูดถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเราโยนเข้าสู่เทปทีวีทีของเรา
เป็นเรื่อง
เอาการเมืองดิ
อ๋อนี่นี่ก็การเมืองนะไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่านี่การเมือง
นี่การเมืองระดับโลกเลยนะ
ถูกไหมเรื่องการก่อการร้ายไอ้นี่ของเราการเมืองของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องเขาเรียกมหากาพย์นะ
<laughs> การเมืองและการมุ้ง
เออการนั่นแหละเดี๋ยวมันจะโยงเข้าด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงเหรอมีเหรอ
เดี๋ยวเรามีดิเขาบอก
สมัยนั้นมี
การเมืองนี่ในนี้เป็นการแซววาทีเลยนะการเมืองไม่ใช่เรื่องน่าห่วง
ฮะ อ๋อ
กันแน่กันแหนกันน่าดูเลยแหละ
อ่าห่วงและไม่ห่วงก็ดูกันละกัน
เอาดูกันแล้วกันนะครับ